ปอนรีวิวสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Thermacell ที่ไล่ยุงแคมปิ้งนะครับ ในกล่องจะประกอบไปด้วยก็คือมีตัวนี้ ให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีแก๊ส ตัวนี้ให้ หนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีแผ่น ตัวนี้ ให้สามชิ้นนะครับ ครับ วิธีใช้งานก็คือ เอาแผ่นตัวนี้ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปในช่อง นี่ฮะ เห็นไหมครับ ใส่เข้าไป กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปให้ตรง แล้วก็เปิด เปิดตัวนี้ครับ เอาตัวเนี้ยตัวแก๊ส หมุนเข้าไป นี่ครับ หมุนเข้าไป ให้แน่นแล้วก็ปิด ด้วยฝา ไอ้แก๊สตัวที่ใส่เข้าไปนี้จะใช้งานได้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วส่วนแผ่นเนี้ย หนึ่งแผ่นจะใช้ได้สี่ชั่วโมง ที่แถมมาให้แผ่นนี้สามแผ่น ก็จะใช้ได้สิบสองชั่วโมงเท่ากับเท่ากับแก๊สตัวเนี้ย หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งกระป๋องพอดีเลย ครับ วิธีใช้งานเมื่อใส่แผ่นมาแล้วนะครับ ก็คือ ให้หมุน ตัวเนี้ย ไว้ที่ออน ฮะ ให้จะได้ยินเสียงแก๊สทำงานหน่อยๆ แล้วก็กด สตาร์ท พอหมุนตัวนี้ไปสักประมาณห้าวินาทีได้นะฮะ แล้วก็กดสตาร์ท นะจะยินเสียงพึบหน่อยนึง ฮะ จะได้ยินเสียงพึบ แล้วสังเกต ข้างในตรงเนี้ย ถ้ามีสีแดงๆก็คือ ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้ยังไม่มีเสียงแดง ถ้ายังไม่มีสีแดงก็กดไป อ่า มาแล้วครับ สีแดงๆ เนี่ย จะเห็นสีแดงหน่อยๆเงี้ย คือใช้ได้ แต่แผ่นเครื่องไล่ยุงตัวเนี้ย Thermacell เป็นรุ่น mr-xj นะครับ ควรใช้นอกบ้านนะครับ อย่าใช้ภายในห้องแอร์ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ผมใช้มาแล้วครับ ได้ไล่ยุงได้จริงๆด้วยครับ ยุงไม่มากวนนะครับ เวลาทำ กิจกรรมภายนอก ทำอาหาร นอกบ้านอะไรประมาณนี้ครับ ส่วน เวลาปิดนะครับ หลังจากเลิกใช้งานแล้ว แค่หมุน ตรงนี้เท่านั้นเองครับ มาที่ออฟก็คือเป็นอันปิดแล้วครับ แผ่นตัวสีฟ้าๆเนี่ยที่เป็นแผ่นไล่ยุงเนี่ย จะรู้ได้ไงว่าถึงเวลาเปลี่ยนก็คือมันจะเป็นสีขาวทั้งแผ่นเลยนะครับ ถึงค่อยเปลี่ยนได้ วิธีเปลี่ยนคือเอาแผ่น ตัวเนี้ย แผ่นใหม่อ่ะสีฟ้าเนี่ยดัน ที่เป็นสีขาวออกมา เท่านั้นเองครับ ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยครับ สวัสดีครับ